กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พี่น้องชาว YouTube เรานะครับ วันนี้พบกับสมจิตสมประเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกันกับสมเด็จวัดระฆังนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานนี่แหละที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับ สมเด็จองค์นี้นะครับ ซึ่งได้มาหลายสิบปี แต่ไม่เคยผ่านการเช็ค ไม่เคยผ่านการดูเลย ไม่เคยผ่านมือเซียนนะครับ ทำไมผมจึงไม่ให้เซียนดูทำไมผมจึงไม่ขายทำไมถึงไม่ เอาไปแห่ไปอะไรนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าพระองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกพิมพ์นะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ที่เขานิยมกันนะครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับ เกตทะลุซุ้มพิมพ์นี้ที่เขานิยมเล่นกันว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ ก็สังเกตง่ายๆครับ คือองค์พระเนี่ย ซุ้มเนี่ย พอสังเกตซุ้มขึ้นมาซุ้มมันจะคดไงครับเนี่ยคดตรงนี้นะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ และโค้งมาแล้วก็มาคดแงกตรงนี้หนึ่งนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์ที่ พิมพ์ใหญ่ที่เขาเล่นกันนะครับ ผมก็เลยเก็บรักษาไว้นะครับ เก็บรักษาไว้ จนถึงทุกวันนี้ และทีนี้ ก็มี FC นะครับแป๊บนึงนะครับ FC เนี่ยเขาก็ บอกว่าถ้าได้ราคา ก็ปล่อยไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่ได้คิดอยากจะปล่อยนะครับ อยากจะปล่อยพระสมเด็จวัดระฆังที่ผมรักและเพราะว่า ผมเก็บรักษามาตั้งนานนะครับ จะให้ผมปล่อยทิ้งเนี่ยผมก็เสียดายนะครับ ผมก็เลย บอกเขาไปว่าโอ้ยังไม่ปล่อยหรอกครับ แล้วพระเนี่ยเนื้ออย่างนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวขยายเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนื้ออย่างเงี้ยเนี่ยขอบตัดครับ ขอบตัดอะไรอะไรเขาก็ตรงหมดทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย และอยากถามเพื่อนๆหน่อยนะครับ ว่าจะให้ผมปล่อยทิ้งเหรอ เห็นไหมครับเนี่ย เนื้อก็เป็นเนื้อธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เนื้อเป็นธรรมชาติ เนื้อเป็นปูนเปลือกหอย ผสมข้าวสุกเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดูตรงซุ้มเลยครับเนี่ย เห็นไหม ดูซุ้มเลยครับเนี่ยมีเศษ พวกผงก้านธูปผงตะไบอะไรแล้วแต่ก็มีครบทุกอย่างอยู่แล้ว และจะให้ผมปล่อยได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมเอาพระสมเด็จองค์นี้มาร่วมศึกษา ไปด้วยกันกับเพื่อนๆนะครับ พี่น้องชาว YouTube เรานะครับ แม้ว่าพระองค์นี้ ไม่แท้ หรือแท้ เราไม่รู้ไม่เป็นไรเนาะ แต่ผมเชื่อมั่นว่า เป็นพระดีนะครับ เป็นพระดี เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นพระดีเป็นพระที่ว่า เขาสร้างมาแบบ ไม่ได้สร้างเล่นๆอย่างแน่นอนไม่ได้สร้างมาเพื่อ ไว้เป็นพุทธพาณิชย์อย่างแน่นอนน่าจะเป็นสร้างมาเพื่อว่าไว้แจก ชาวบ้านแจก ประชาชนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะให้ประชาชนทำบุญนะครับทำบุญแล้วก็ได้พระองค์นี้ไปนะครับ ผมหมายความว่า พระสมเด็จองค์นี้ คนอื่นจะบอกว่ายังไงก็ช่างแต่ผมยังเชื่อมั่นว่าเป็นพิมพ์ที่สมเด็จโตเนี่ย ตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อไว้ให้พุทธบูชานะครับเนี่ย แม้กระทั่งรอยตัดรอยเชื่อมรอยอะไรนะครับ ผงก้านธูปผงตะไบทองคำ หยกจิน แร่เงินยวงแร่เหล็กไหลนะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงฐานน่ะ เห็นไหมครับ ตรงฐานเนี่ย ก็ยังมองเห็นอยู่เนี่ยดินซุ้มกอนะครับ ดินซุ้มกอดินกำแพงเพชร ผงก้านธูป ก็ยังเห็นอยู่นะครับแล้วจะให้ผมปล่อยทิ้งเหรอครับพระอย่างเงี้ย เพื่อนๆ ลองคิด พิจารณาเลยครับว่า จะให้ผมปล่อยทิ้งได้ยังไง ไม่เสียดายเหรอครับเนี่ยเห็นไหมครับ พระเนื้อธรรมชาติอย่างเงี้ยเนี่ย แม้แต่ขอบตัดก็ยังตัดถูกต้องหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆได้พระอย่างนี้มานะครับได้พระอย่างนี้มาแล้วเพื่อนๆไปปล่อยทิ้งนะครับ โอ้ย ผมอยากจะบอกเลยว่า ไปหาใหม่อีก10 ปีก็จะหาเจอไหมล่ะครับ ผมจึงบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้ แม้จะไม่เป็นพระจริงหรือเป็นพระจริงก็แล้วแต่พระแท้ก็แล้วแต่ ผมก็จะไม่ยอมปล่อยออกไปง่ายๆนะครับคนบอกว่าปล่อยไปเลยอย่างเงี้ยอย่างนั้นผมก็ไม่เชื่อนะครับผมยังเชื่อในความ มั่นใจของตัวเองว่าตัวเองดูเป็นนะครับดูพระเป็นพอสมควรนะครับ ผมจึงไม่ปล่อยออกไปผมจึงเก็บรักษาไว้นะครับผมเชื่อมั่นว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จธรรมชาติเนื้อธรรมชาติ และก็เป็นเนื้อที่เขานิยมแน่นอนนะครับเพราะว่า ทำไมผมจึงมั่นใจก็พิมพ์มันถูกต้องเลยครับ ถูกต้องยังไงนะครับ ถูกต้องยังไงก็ วิธีการสังเกตสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ที่เขานิยมเล่นกันนะครับก็ขึ้นมาสูงขึ้นมาก็จะมาคดบริเวณตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวมานี่แล้วก็มาคดตรงนี้หนึ่งนะครับ แล้วก็ช่องร่องแขนจะลึกเนี่ยจะลึกมากและตรงนี้จะมีรอยแหว่งนิดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมีรอยแหว่งนิดหนึ่ง แล้ว สมเด็จวัดระฆังยุคนี้ที่เขาเล่นกันนะครับผม เขาจะตัดขอบเฉียงอยู่ข้างหนึ่งเนี่ย เฉียงข้างหนึ่งมาหามุมอีกข้างหนึ่งไม่เฉียง และจะมีหยกจีนมีดินซุ้มกอมีดินนางพญามีแร่เหล็กไหลมีแร่เงินยวง มีครบทุกอย่างเงี้ย เพื่อนๆ ลองคิดซิว่าผมกล้าปล่อยทิ้งไหมล่ะครับเนี่ยผงก้านธูปผงตะไบทองคำก็มีผงก้านธูปก็นี่ จุดเล็กๆนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย อย่างนี้เหรอ มีครบทุกอย่างเงี้ยแล้วจะให้ผมปล่อยได้ยังไงครับ ผมเชื่อเลยว่าพระสมเด็จองค์นี้เนี่ยถ้าผมปล่อยทิ้งไปนะครับปล่อยทิ้งไปเนี่ย จะไปหาแบบนี้มาอีก ผมเชื่อว่าไม่มีแล้ว หาไม่ได้แล้วองค์นี้หลุดมาแล้วทีนี้ผมได้มาผมก็เก็บรักษาไว้ ถ้าผมปล่อยทิ้งไป ผมรับประกันได้เลยว่าผมหาไม่เจออีกแล้วนะครับ ในเมื่อ พระองค์นี้ท่านอยากจะมาอยู่กับผมนะครับผมก็จำเป็นต้องที่เก็บรักษาไว้จะให้ผมปล่อยทิ้งไปได้ยังไงเนี่ยเพื่อนๆดูเนื้อเลยครับเนี่ยอยากปล่อยไหมล่ะครับเนื้อแบบเนี้ยอยากปล่อยทิ้งไหมล่ะครับในราคาแค่ไม่กี่บาทเนี่ยอยากปล่อยไหมครับเนี่ย เนื้อไม่เขาให้ราคาไม่กี่บาทเนี่ยเพื่อนๆอยากจะปล่อยไหมครับเนี่ย ผมไม่ปล่อยหรอกครับ ผมเสียดายนะครับกว่าผมจะหาเจอพระแบบนี้ได้นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พี่น้องชาว YouTube เรานะครับเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจรับชมนะครับ มี พูดผิดพลาดยังไงนะครับกราบขอโทษนะครับขอโทษขออภัยมากๆเลยนะครับเนื่องจากผมนี่ครับไม่ใช่เป็นเซียนพระก็พูดไปตามความ คิดของตัวเองนะครับความ ที่ตัวเองรู้มาแค่นี้ ก็พูดได้แค่นี้นะครับ ก็ยังไงกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับผม